cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง อี สาม เอฟ ดี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซี สี่ Infrared Photoelectric Switch Sensor Module เซนเซอร์ตรวจจับวัตถุด้วยแสงอินฟราเรดระยะตรวจจับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร เอ็น พี เอ็น กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง อี สาม เอฟ ดี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซี สี่ Infrared Photoelectric Switch Sensor Module เซนเซอร์ตรวจจับวัตถุด้วยแสงอินฟราเรดระยะตรวจจับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร เอ็น พี เอ็น นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรรายละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างจนถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ข้างบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port เริ่มการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง นะครับให้เลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนลูกศรตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่บนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่า ในหน้าจอ Serial Monitor จะแสดงข้อความขึ้นมาสองส่วนนะคือสองส่วนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโค้ดกันก่อน ในส่วนของโค้ดนะครับ เรากำหนดอะไรบ้าง ในที่แรกเลยด้านบนจะเป็นการกำหนดขาเนาะ buzzer คือตัวส่งสัญญาณที่เรานำมาใช้งานกำหนดไว้ที่ขา ดี ยี่สิบสาม ต่อมา analog pin การอ่านค่าสัญญาณ analog จะอยู่ที่ขา ดี สามสิบห้า สำหรับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง จะแบ่งฝั่งการอ่านส่วนฝั่งดิจิตอลกับ analog ไว้อย่างชัดเจนนะฮะ ฝั่งขวาทางนี้จะเป็นส่วนของดิจิตอล ฝั่งซ้ายทางนี้ ฝั่งซ้ายทางนี้นะฮะ จะเป็นในส่วนของอนาล็อก โอเค ต่อมาในส่วนของค่า val หรือ value เป็นตัวแปรเอาไว้เก็บสัญญาณ เก็บข้อมูลเฉยนะไม่เกี่ยวกัน ต่อมาในส่วนของ void setup เรากำหนด pin mode ให้ buzzer มีสถานะเป็น output ปล่อยสัญญาณออกว่า buzzer อ่าจะต้องแสดงผลด้านนอกไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เก็บข้อมูลแล้วก็ส่งกลับมาทางภายในนะฮะ ต่อมา serial begin การกำหนดค่าการอ่านข้อมูลกำหนดไว้ที่ เก้าพันหกร้อย while loop จะเป็นเรื่องเรื่องอ่าเรื่องของคำสั่งการใช้งานเนี่ยเนาะ val หรือ value เท่ากับ analog read ก็คือการอ่านค่าสัญญาณ analog ที่ขา analog pin ต่อมา serial print ให้ print ข้อความ val เท่ากับทิ้งไว้ก่อน ยังไม่ต้องทำทำอะไร ต่อมาในส่วนด้านล่าง print ln ตัวนี้ให้ print val ต่างกันยังไงสองตัวนี้ ต่างกันตรงที่ตรงอ่าด้านบนจะเป็นการ print text ปกติที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเว้นเสียแต่ว่าเราจะเป็นคนกำหนดมันใหม่ ด้านล่าง val ตัวนี้จะ print อะไร print ค่าสัญญาณ analog ที่เรากำหนดไว้ด้านบนนั่นเองอ่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ต่อมาให้พิมพ์ข้อความอะไรทิ้งไว้สถานะการตรวจจับให้พิมพ์ข้อความสองตัวนี้ทิ้งไว้ และอ่ามาในถึงส่วนของคำสั่งที่จะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้า if if ถ้าค่า value มีค่ามากกว่า หนึ่งพัน ในที่นี้คือ สี่พันเก้าสิบห้า สำหรับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ค่าสัญญาณ analog ของเขาเนี่ยจะมีค่าสูงสุดที่ สี่พันเก้าสิบห้า นะก็คือในที่นี้ก็จะมากกว่า หนึ่งพัน นั่นแหละ ต่อมาถ้าเขามีค่ามากกว่า หนึ่งพัน ถ้า val มีค่ามากกว่า หนึ่งพัน ให้ทำอะไร ให้เป็นข้อความไม่พบวัตถุขึ้นมา และส่งค่าสัญญาณดิจิตอลไปที่ buzzer ให้เป็น logic หนึ่งหรือ high สำหรับ buzzer รุ่นนี้ที่เรานำมาใช้งาน เขาจะทำงานใน logic ศูนย์ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น logic หนึ่งเข้าไปเขาจะยังไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขด้านบนเนี่ยถ้ามีถ้าค่า val มีค่าน้อยกว่า หนึ่งพันล่ะ else ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขด้านบน ให้ทำการพิมพ์ข้อความตรวจพบวัตถุขึ้นมาและให้ส่งสัญญาณ logic ศูนย์ไปที่ตัว buzzer และ buzzer อ่าและ buzzer ก็จะติดขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สั้นๆนะฮะถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำให้ดูไปพร้อมๆกันเลยทำไมต้องมาอธิบายเพื่อยืดเวลาคลิป ที่จริงแล้วเป็นเพราะว่าถ้าผมทำการทดสอบไปพร้อมกับพูดไปเมื่อกี้ ผู้ใช้งานอาจจะไม่ได้ยินเสียงเนื่องจากว่า buzzer เขาจะส่งเสียงรบกวนขึ้นมาด้วยและส่งเสียงเตือนขึ้นมาบางที อาจจะฟังเสียงผมได้ไม่ชัดไม่ถนัดหรือว่าอาจจะมีเสียงรำคาญอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมเลยมาทำให้ดูทีหลัง เดี๋ยวผมใช้เป็นเคสโทรศัพท์นะวางลงไป อ่าเตือนได้ว่า ถ้าสัญญาณ log จะต่ำกว่า หนึ่งพัน เขาจะเปลี่ยนเป็นพิมพ์ข้อความตรวจพบวัตถุขึ้นมาแทน และ buzzer ก็จะส่งสัญญาณเตือนขึ้นมานั่นเองครับ ก็จะแบบนี้นะฮะเป็นเพียงแค่โค้ดตัวอย่างเบื้องต้นนะ ถ้าผู้ใช้งานต้องการนำไปใช้งานก็ต้องเอาไปประยุกต์ทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ